มีคำถามมาว่าก่อนบวชพ่อแม่รับปากจะชำระหนี้ให้จึงบวช แต่ต่อมาท่านประสบปัญหาการเงินจึงชำระให้ไม่ได้ เราเองก็ไม่อยากสึก ควรทำอย่างไรดีครับ เมื่อบวชแล้วนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจบวชต่อไปเถิด ส่วนภาระหนี้สินที่มีอยู่เนี่ยหาวิธีการว่าจะมีทางไหนไหม หากมีญาติโยมอุปถากอะไรก็ปรึกษาหารือกับเขาดู เขาพอจะช่วยแบ่งเบาภาระอะไรยังไงได้แค่ไหนหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามีความตั้งใจในการบวช ตั้งใจปฏิบัติธรรมจริงๆ ไม่ใช่ว่าบวชไปวันๆเท่านั้นเนี่ยนะ ถ้าอย่างนี้แล้วเราก็เดี๋ยวช่องทางจะมา จะมีคนมาช่วยอุปการะและช่วยดูแลเรื่องหนี้สินต่างๆให้ เราเองก็อนุโมทนาและส่งบุญให้เขาว่าเขาเปิดโอกาสให้เราเองได้บวชยาวต่อไป เราก็จะตั้งใจปฏิบัติให้เต็มที่ ยังไงยังไงยืนหยัดให้ได้นะครับ ขออนุโมทนาด้วยครับ